สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะพบกับผมเซลฟุกจัดให้จากร้าน PK Superbike Nonthaburi นะครับ วันนี้ก็พามาชมเจ้า Kawasaki ER-6N ปี 2015 สีดำโครงแดง เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาชมรอบคันก่อนเลยมา สีสวยสดงดงามนะท่านผู้ชม แทบไร้ริ้วรอย และที่สำคัญคันนี้ฟูลคาร์บอนแทบทั้งคันเลยนะ หล่อๆเลยคันนี้ ของแต่งมีอะไรกันบ้าง นี่เลยครับ ปั๊มบน Racing Boy แล้วก็กระปุกน้ำมันเบรกแต่ผมไม่แน่ใจว่าของค่ายไหนนะท่านผู้ชม แล้วก็ปลอกแฮนด์โดมิโนนะครับ สวิตช์ออฟรันแต่งนะ อันนี้ได้เป็นแฮนด์จับโช้คด้วย ทรงหมอบๆเลย แล้วก็มือคลัตช์น่าจะของอิตาลีนะท่านผู้ชม ชิวหน้าคาร์บอนไล่น็อตทองนะครับ แล้วก็ครอบโช้คบังโคลนหน้าก็ยังเป็นคาร์บอนหม้อน้ำกาดหม้อน้ำสวยๆนะ fairing ข้างก็คาร์บอนยันครอบเฟรมเลยนะท่านผู้ชม ไล่ยาวมาเลยนะ คาร์บอนสวยๆฉ่ำๆเกียร์โยงพร้อมพักเท้าหลังแต่ง สวยๆนะครับ แล้วก็คันนี้จะได้เป็นท่อเดิมผ่านะ บังโคลนหลังคาร์บอนนะครับ Undertail ไฟท้าย ครอบท้าย แล้วก็กันตก คาร์บอนแน่นๆฉ่ำๆคันนี้เบาะแต่งลายอิตาลีครอบถังน้ำมัน คาร์บอนของโมโตซ่านะ แล้วก็กันรอยฝาถังน้ำมันก็ยังเป็นคาร์บอนนะตรงนี้อีกคือ full จัดๆตรงข้อกุญแจก็ยังเป็นคาร์บอน มาหน้าไมค์กันต่อ คันนี้ก็จะวิ่งอยู่ที่ 25,000 กว่าโลเท่านั้นนะท่านผู้ชม เดี๋ยวผมพามาฟังเสียงเครื่องแล้วก็เสียงท่อกันต่อเลยมาจึกเดียวติดเลยนะท่านผู้ชม เสียงเครื่องเงียบๆ ไปเสียงท่อกันต่อเลยเสียงเครื่องก็จะนุ่มๆนะคันนี้ราคาก็ติดก็ดูได้ในใต้คลิปนะท่านผู้ชม ส่วนใครอยากติดตามรายละเอียดของแต่ละคันก็ติดตามได้ที่เพจเรา เพจเราก็จะมีชื่อว่า PK Superbike Nonthaburi นะครับ ชื่อเดียวกับชื่อร้านเลย หรือใครอยากเข้ามาชมตัวจริงนะ ก็พิมพ์ใน Google Map ว่า PK Superbike Nonthaburi นะครับ ร้านเราจะอยู่ตรงแยกปากเกร็ดนนทบุรี เออ ใครกำลังหานะ เจ้า ER คันนี้ที่ฟูลคาร์บอนขนาดนี้ ต้องที่นี่เท่านั้น PK Superbike Nonthaburi วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมกราบสวัสดีครับ